ใครว่ารถเก๋งไม่เป็นสนิมอยากให้ลองชมคลิปนี้ดูนะครับ รถคันนี้ครับ Mazda Skyactiv อันนี้ก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ เรายกขึ้นตรวจสอบช่วงล่างก่อนที่จะล้างเนี่ยก็ปรากฏว่าชายล่างก็มีไปบุบครูดดุ้งมานะครับ จากการใช้งานเนาะอาจจะขับไปเบียดอะไร แล้วก็มีน้ำมันเครื่องรั่วเยิ้มนะครับ อันนี้ก็แจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือปีกนกคานหน้า อันนี้สนิมเริ่มกินแล้วนะครับ แต่ว่ายังโชคดีที่มันยังไม่ได้ผุถึงขนาดทะลุหรือหลุดมาเป็นชิ้นๆนะครับ แต่มันเริ่มเป็นสนิมพองออกมาแล้วนะครับ เป็นสะเก็ดค่อนข้างเยอะ ชุดคานหลังนะครับ ตัวรองรับสปริงด้านล่างก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวดุมล้อนะครับ ที่ยึดตัวดุมล้อก็เช่นกันนะครับ ก็เริ่มมีสนิมผิวขึ้น เริ่มเยอะ เริ่มหนาแน่นนะครับ ฉะนั้นวันนี้ที่เอาเข้ามานะครับ ให้เราดูแลเนี่ยก็ยังไม่ได้สายเกินไปนะครับ จริงๆรถเก๋งมีโอกาสเกิดสนิมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วไม่ได้ดูแลรักษาเขาเลย หรือรถที่ใช้ในพื้นที่เสี่ยงที่มีความเค็มค่อนข้างสูงนะครับ หรืออยู่ใกล้น้ำกร่อยอะไรพวกนี้มีความเสี่ยงมากที่มันจะเกิดสนิมนะครับ โดยเฉพาะที่ใช้งานแล้วไม่ได้ล้างช่วงล่างบ่อยๆนะครับ บางทีพวกดินที่มีความเค็ม น้ำที่มีความเค็ม เมื่อมันไปพอกกับชิ้นส่วนช่วงล่างนะครับ มันทำให้เกิดสนิมได้เยอะนะครับ อันเนี้ยเราก็จะตรวจสอบแล้วก็หุ้มโช้คตรงนี้ให้นะครับ เพราะว่าแกนโช้คมันโผล่นะฮะเราก็ดูแลรายละเอียดให้ทุกขั้นตอน อย่างถอดล้อมาเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าล้อไม่เคยล้างแบบ detailing ไม่เคยสลายคราบฝุ่นเหล็กนะครับ คราบขี้ผ้าเบรกเยอะมากนะครับ ที่เล่าให้ฟังเพราะอะไรอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมอีกทีหนึ่งนะครับ กระบวนการเนี่ยเราล้างช่วงล่างแล้วเป่าช่วงล่างให้แห้งนะครับ มีการขัดสนิมให้นะครับ ในจุดที่มันเริ่มเป็นสนิมพองเนี่ยเราก็ขัดให้ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนล้อที่เราถอดออกมาเนี่ยเดี๋ยวดุมล้อเราก็พ่นให้นะครับ แล้วก็ล้อที่มันสกปรกมีคราบ ฝุ่นเหล็กหรือขี้ผ้าเบรกเกาะเยอะๆ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดให้มันสวยๆให้มันสะอาดก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปนะครับ พอกระบวนการทำความสะอาดช่วงล่างเรียบร้อย ขัดสนิมเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่กระบวนการพ่น น้ำยาที่ร้านที่ใช้ในการพ่นเนี่ยจะไม่ได้ใช้เป็นสูตรหนาเป็นยางมะตอยหนาๆเหมือนเมื่อก่อนที่เขาใช้กันนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรอะคริลิกทินเนอร์นะครับ ก็เป็นน้ำยาผสมกับตัวทำละลายที่เป็นอะคริลิกทินเนอร์ที่เพิ่มความแข็งของตัวน้ำยา มีสรรพคุณในการกระชับจับเนื้อเหล็กนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงของตัวเนื้อน้ำยา พอสมควรเลยนะครับ รับรองได้ว่าช่วยปกป้องช่วงล่างคุณได้แน่นอนอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาล้อที่ถอดออกมาทั้งสี่ล้อเนี่ยมาทำการล้างสลายขี้ผ้าเบรกแบบที่เห็นเลย ก็จะมีน้ำยาสำหรับสลายคราบเฉพาะทางนะครับ เราก็แปรงขัดให้แบบใสๆสะอาดแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวประกอบกับเข้าไปตอนที่พ่นเสร็จแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าพ่นกันสนิมที่ร้านเนี่ยนอกจากพ่นช่วงล่างเต็มพื้นซุ้มล้อดุมล้อนะครับทำการล้างให้สะอาดขัดสนิมให้ก่อนนะครับ แบบที่เห็นแล้วเราก็ยังเอาล้อที่ถอดออกมาทั้งสี่ล้อมาทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ ก่อนที่จะประกอบกลับเข้าไปแล้วรถภายนอกนะครับ สีรถภายนอกเราก็ทำการล้างสีภายนอกให้สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ รับรองได้ว่ากลับบ้านไปใสสะอาดทั้งช่วงล่างและรถทั้งคันเลย